สวัสดีครับอยู่กับผมต่อแต้มดัมซิ่งนะครับก็อู่นี้ใหญ่มากเลยครับ ชื่อร้านภูทรเจิญยานยนต์บ้านกวดนะครับ เข้ามาสามพ่วงแล้วครับนะ มีรถน้องนนท์คันหนึ่งครับ รับทำทุกอย่างนะครับวันนี้มี อะไรวะช่วงล่าง เครื่องยนต์ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อเบรกคลัตช์เกียร์น้ำมันเครื่องแอร์ฟิล์มไดนาโมหม้อน้ำล้อแม็กมีทุกอย่างเลยครับ ครบวงจรนะครับ เขาได้จ้างมาโปรโมทนะครับ ไม่ <laughs> ไม่มีอะไรถ่าย <laughs> แล้วก็มีสามพ่วงครับ มีเทรลเลอร์สองครับแล้วก็ รถพ่วงมาแต่แม่มาแต่ตัวแม่คันหนึ่งครับ รับติดตั้งกระจกด้วยนะครับมีแบตเตอรี่มีอะไรหมดเลย รับสมัครช่างหนึ่งตำแหน่ง นี่เอาเปิดไฟไว้เสยไม่กล้า มีโคกมีอะไรหมดเลยนะครับเนี่ยยางเปอร์เซ็นต์ยางมือหนึ่งมือสองมีหมดครับ แบตเตอรี่ ผมจะเอารถมาเปลี่ยนแบตอยู่นี่แหละ เหลือลูกหน้าครับลูกหลังลูกใหม่แล้วเหลือลูกหน้า มาเทิร์นอีกลูกหนึ่ง <laughs> ช่างซ่อมหม้อน้ำน้องนนท์ต้องมาปะยางก่อนนะครับ รถเข้าเยอะจริงวันนี้ ก็เลยไม่คนไม่พอหรือเปล่า แต่ก็ยังรับสมัครช่างหนึ่งตำแหน่งนะครับนะ ดูว่า คนนี้ก็มานั่งรอสมัครงานนะครับ กินอะไรเยอะแท้คนเดียว ดู หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้ เนี่ย รับทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถเลยครับดู อยู่ สายตรีสองนะครับ ก่อนขึ้นเนินสายตรีสอง อำเภอบ้านกรวด ตัวนี้แหวนน้ำมัน อ๋อ ตรงนี้ไม่มีแหวน แหวนไอเนี้ยแหวนแหวนทองเหลืองแหวนทองแดงอะไรเนี่ย มันก็เลยเยิ้ม นี่ครับ เห็นว่าตัวแยกก็เสียนะ ตัวแยก น้ำมัน แล้วก็ พัดลมก็ รวมนิดหนึ่งครับ ฟรีนิดหนึ่ง อุ้ย ตกพังเพลินเนี่ยเตรปั่น สี่เสียงครับแต่แหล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 ่นะฮะ ไม่มีอะไรถ่ายครับ เดินถ่ายไปทั่ว คลิปนี้ก็ไร้สาระครับ ตอนนี้ก็เป็นช้างครับ ช้าง ไม่มีอะไรถ่าย แล้วนี่เป็นช้างครับ ช้างพ่นน้ำครับ นี่ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง ตรงนี้เป็นช่องทำหม้อน้ำครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ช่องอบกไม่ใช่ ตรงนี้จะเป็นช่อง
คนแบบคนไม่ติวเลย
ช่องทำแอร์ ทำแอร์ แล้วก็ไดนาโมนะครับนะ
เดียวแค่คุยคนเดียวก็เป็น
มีไดนาโมมีอะไรด้วยครับนะก็ อุ้ย อันนี้ น้ำยาล้างเครื่องข้างบนหรือเปล่า ล้างห้องเครื่อง แล้วมีฮาตาริครับ พัดลมเป่ามา เนี่ยตอนนี้ก็เป็นติดฟิล์มนะฮะ ติดฟิล์มเช็คเติมน้ำยาแอร์เติมอะไรครับ ผมจะเอารถมาเช็คน้ำยาแอร์อยู่ น้ำยาแอร์น่าจะขาดจอดตั้งหลายเดือน รอต่อไป ไอ้นนท์ นนท์ มานามันยังไม่เสร็จง่ายหรอก ช่างไม่พอ ช่างต้องมาปะยางก่อน <laughs> ก็ดูอ่ะ <laughs> ก็ดูมาปะยางจริงๆเห็นไหม พูดเล่นอะไร เราเดินไปดูหม้อน้ำน้องนนท์เนี่ย มีล้อแม็กเลยครับพี่น้อง มีกันชนมีนะ ครับหม้อน้ำน้องนนท์ <laughs> น่าจะเสร็จเย็นๆนะครับไอ้นนท์มันมานั่งรอทำอะไร อันนี้แย่ทุกรูนะครับตันเกือบทุกรู แผงก็ รังผึ้ง ล้มแค่นี้เอง <laughs> นิดเดียวนิดกับรถผมอยู่ ครับทางนี้ก็ไปทางบ้านกวดนะครับ นี่เป็นถังลมเชื่อมทุกอย่างเลยนั่น เราก็เดินอ้อมร้านแล้วครับพี่น้อง ไม่ได้มากครับคลิปนี้ ถ่ายร้านให้ดูครับสนใจเข้ามาได้ครับ โอ้บางฝุ่นงามอ่ะ โอ้เข้ามาสี่พ่วงแล้วอ่ะ เยอะจัดเลยครับรถ เต็มร้านเลยครับ คันนี้มาทำอะไรไม่รู้ น่าจะคนขี้ยางมาครับ ดำลงครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวก็น่าจะเสร็จเย็นมั้งครับน้องนนท์เนาะตอนนี้ก็เพิ่ง กี่โมง เห็นไหม ไม่โฟกัสเฉย เพิ่งเที่ยงครับ <laughs> เที่ยงตรงฮะหิวข้าวแล้วด้วย ไปครับพี่น้องคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย